ดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนหน้าจอตัว samsung A02 กันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีจอชุด1ชุดนะครับผมแล้วก็มี กาวหลอดนะครับแล้วก็เซตไขควงนะครับเซตนี้ นะครับผมส่วนมากซื้อจอชุดหนึ่งเขาจะแถมมาให้นะครับ แถมมาพร้อมกับชุดกาวนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับจอชุดหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับตัวนี้ เริ่มแรกเลยนะครับถอดถาดซิมออกมานะครับ ถอดถาดซิม เปลี่ยนไม่ยากนะครับรุ่นนี้เปลี่ยนง่าย ถอดถาดซิมแล้วก็แกะได้เลยครับผมจะเริ่มแกะจากร่องนี้ใช้เล็บก็ได้นะครับใช้เล็บแกะแทนก็ได้ถ้าท่านไหนมีแผ่นสอดอย่างนี้ นี่ครับผมจะใช้ไอ้ตัวนี้สอดเข้าไปประมาณนี้นะครับแล้วก็บิด ตัวเขาลงหน่อย แล้วก็ใช้ไม้พายนะครับงัด ทำไมแบตแท้รุ่นนี้มันดูแบบ สวยจังนะครับโอเค เราก็ถอดข้างบนออกเลยครับ ชุดแท้จอเขาจะอยู่กลางเลยนะครับอยู่กลางตรงนี้ ขันแค่ข้างบนพอนะครับน็อต ทีนี้พอเราขันน็อตครบทุกตัวแล้วนะครับถอดตัวข้อบอร์ดขึ้นมา ติดอะไรเอ่ย มันจะแน่นๆนะครับ สังเกตดูดีนะครับบางทีมันมีน็อตสีดำๆซ่อนอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีนะครับถ้าเราสังเกตดีแล้วว่าไม่มีลองงัดเลยนะครับ จะลองงัดเลย ถอดข้อแบตนะครับ ถอดแพจอ ตัวนี้ อาจจะต้องถอดตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่า แพจอเรามันจะออกไม่ได้เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมจะเอาจอเก่าออกเลยนะครับแล้วค่อยเทสทีเดียว ผมจะใช้เทปใส่แปะอย่างนี้ไว้หน่อยเพื่อว่าไม่ให้เศษกระจกมันกระจายนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาเริ่มแกะกันเลยครับ อันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องใช้เทปสายแปะนี้ก็ได้นะครับ แต่เศษกระจกมันจะกระจายเวลาเราเอาจอขึ้น วิธีเอาจอขึ้นก็แล้วแต่วิธีของท่านไหนถนัดนะครับ แต่นี้ เอาตามที่เราถนัดครับ สามารถใช้คัตเตอร์หรืออะไรก็ได้งัดให้จอขึ้นมา ผมก็จะใช้ตัวนี้งัดนะครับ โต๊ะมันก็จะรกๆหน่อยครับท่านผู้ชมผมยังไม่ได้เก็บโต๊ะ จริงครับ แพรมันขยับไม่ได้มันติด เราจะต้องขันน็อตช่วงล่างออกด้วย เรียบร้อย นี่ครับจอเก่า เอาจอใหม่ของเรามาเทสได้เลยครับ เดี๋ยวใครจะทำความสะอาดไว้รอเลยก็ได้นะครับ อ๋ออย่าลืมเอา ไอ้ตัวนี้ที่จอเก่ามาด้วยนะครับท่านผู้ชม รุ่นนี้มีกรองฝุ่นลำโพงไหมไม่มีครับ ไม่มีกรองฝุ่นลำโพง แปลกรุ่นใหม่ๆเขาไม่ใส่กรองฝุ่นลำโพงมานะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเทสจอทีเดียว เอาพวกเศษกระจกตรงขอบๆเขาออกก่อน โอเคครับ หลังจากเราเศษกระจกออกนะครับ เราก็เอาเศษกระจกออกไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยลองจอทีเดียว แล้วก็เอาจอใหม่นะครับที่เราซื้อมาตามเน็ต ใส่เข้าไป มันจะเป็นแพรเล็กล่างด้วยนะครับ ตรงนี้แพรตรงนี้นะครับ ให้เราพับโค้งๆหน่อย สอดแพรเล็กเข้าไปนะครับ สอดแพรใหญ่เข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยแพรเล็กนะครับ พับมาด้านนี้ ใส่สายแพรเข้าไปนะครับ ทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่าง ใส่ขั้วแบตครับ ครับ เทสเปิดเครื่องดูนะครับ ให้เราลองจอก่อนเสมอทุกครั้งนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า จอมัน ใช่ว่ามันจะดีทุกจอนะครับ เอาอันนี้ใส่กับของ A12 ได้นะครับ A02 เป็นแนวทางการแกะนะครับ ผมอาจจะให้ดีเทลที่ไม่ละเอียดเท่าไหร่คลิปนี้ เพราะว่า แบตหมดหรือเปล่า แบตหมดนะครับ อ๋อไม่หมด โอเค โอเคครับผม พอตัวเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็เทสลากแอปเลยนะครับ ทุกจุด แตะแชร์ไปที่แอปใดแอปหนึ่งนะครับ บนรอบๆจอดูว่าทัชสกรีนได้ไหมนะครับ โอเค ทัชได้นะครับ แบบนี้ผ่านเลย ดอกจันดอกจัน0004โอเคครับ ปรับแสงดูนะครับ โอเคครับ แสงมาได้ ผ่านนะครับ จอนี้เราก็เป็นอันใช้ได้ ติดกาวได้เลยนะครับ ถอดขั้วแบต ถอดขั้วจอออกครับ ถอดจอออกมาก่อน แต่งจอก่อนนะครับ แกะติ๊กเกอร์แต่งจอออกก่อน มันเหนียวมากเลย ผมติดพลาดไปนิดเดียวแต่มันกาวมันเหนียวจัง เดี๋ยวนะ โอเคครับ ใส่กาวนะครับ กาวเบอร์นี้ก็ได้ หรือใครจะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับ ไม่มีผล แต่มันจะมีผลแค่แห้งเร็วแห้งช้าเฉยนะครับ ทากาวเลยครับ ผมจะไม่ทาร่องนี้นะครับ ร่องกล้องกับร่องหัวข้างบนตรงที่เป็นรูตรงนี้จะไม่ต้องใส่กาวครับ ใส่แค่รอบๆข้างพอ ใส่แค่ตรงนี้พอ ใส่เยอะๆหน่อยนะครับ ตัวนี้มันร่องใหญ่ อุ้ย นี่ กาวหน่อย ปิดฝาครับ ปาดหน่อยนะครับ ถ้ามันเลอะลงล่างเราก็ปาดหน่อย แล้วก็ใส่จอใหม่ของเราเข้าไปครับ ใส่แพรใหญ่เข้าไปก่อนนะครับ ปึ๊บแล้วก็ใส่แพรตัวเล็กตัวล่าง ครับแพรเล็กแพรล่าง ตรงนี้ ประกบครับ มันก็จะมีกาวที่เลอะๆออกมาตามขอบนะครับ แล้วก็ลูบทิ้งได้เลย โอเคครับ หลังจากเราลูบกาวแล้วนะครับ เราก็ประกอบได้เลยครับพลิกมา ใส่ขั้วจอตัวล่างนะครับ มันจะมีขั้วจอตัวล่างแล้วก็ใส่เข้าไป ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ขั้วจอใหญ่ตัวบน ใส่แบตครับ ขั้วแบต แล้วก็กดเขาไว้หน่อยครับ ประกอบ จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่ถึง 20 นาที ตอนนี้ประกบเข้าไปแน่นๆหน่อยนะครับเขาจะมีล็อกมีเขี้ยวของเขาอยู่ ผมก็จะพยายามใช้มือกดไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าให้จอมันแนบสนิทกับบอดี้ โฟกัสหน่อยกล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ โอเค น็อตไม่เห็นตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ไง โอเคครับประกบฝาหลังเข้าไปครับผม เอายางนะครับยางรัดแกงมารัดต่อมา อ๋ออีกทิศนึงนะครับสำหรับมือใหม่ถ้ากลัวกาวเข้าจอเยอะก็อย่าใส่เยอะนะครับจริงๆมันไม่ได้เข้าง่ายนะครับมันเข้ายากเพราะจอเขาอัดมาแน่น เราสามารถใส่กาวเยอะได้อยู่ ไม่เป็นไรนะครับไม่มีผล ต่อมาเราก็รัดยางทิ้งไว้นะครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยมาแกะยางออก แล้วค่อยเอาเครื่องไปใช้นะครับ จะจบคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็รัดยางไว้สัก 5-6 เส้นนะครับ กาวแน่น นึกว่าคราบกาวไม่ใช่นะครับ จบคลิปแล้วนะครับครึ่งชั่วโมงเราค่อยมาแกะยางออกนะครับผม